โอเคครับ เริ่มการแข่งขันอย่างเป็นทางการกับ World of Tanks TGPL Tournament ฮะ โอ้โห โดนกอเรเดสนี่วาคิลลี่ฮะซัดก่อนเลยฮะ <laughs> อ่าเริ่มกันแล้วเริ่มกันแล้วนะครับ อ่ะ ก็ทางด้านทีมสีเขียวนะครับ มีรถถังอะไรบ้าง อ่าหนึ่งสองสามหก เจ็ดแปดคันครับ มี Heavy Tank แปดคันนะ แล้วก็ ที ดี สอง เอส พี จี หนึ่ง แล้วก็ Light Tank หนึ่ง Medium Tank สอง ครับ ในขณะที่ทางด้านทีมสีแดงครับ ก็มี Heavy Tank แปด คันเท่ากันนะ แล้วก็ Medium Tank สอง คัน Light Tank หนึ่ง Arty หนึ่ง แล้วก็ โอ้สุดยอดครับ เป็นการสุ่มที่สุดยอดจริงๆนะ เพราะว่าสุ่มแล้วมันเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าผมจะสุ่มได้เท่ากันแบบนี้ครับนะนอกจากหน้าตาดีแล้วยังสุ่มเก่งอีกครับนี่ฮะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับนะมีเหรียญบาทเอาเหรียญบาทมามีพวงมาลัยก็เอาพวงมาลัยมามีกงมีไก่ก็เอามาเส้นไหว้กันได้ครับนะชาบูกันเลยนะเป็นการสุ่มที่เมพจริงๆครับนะเออเขาดีเลยนะเทพมากจริงๆเอาแล้วใครตายไปฮะกันบุญตะกี้นะครับ บี ที เจ็ด ครับยุนบินอีกแล้วนะครับวันนี้ไม่ได้โชว์ลวดลายการขับรถที่สุดยอดของเขานะวันก่อนขับรถลงดอยนะยุนบินจำได้นะใช้คันนี้แหละ บี ที เจ็ด ครับรถถังเบาของประเทศโซเวียตนะ ยังไงมันก็บุกเอ้ยผมลืมไปอ่านออกไม่ได้นะเอาไม่อ่านออกสื่อครับ go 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 นะฮะ คุณบวรรีบๆมานะ เดี๋ยววันนี้ไม่ได้เล่นเนี่ยหายไปสามคะแนนเลยนะ แล้วหายไปประมาณเจ็ดคะแนนนะ อ่ะ มาดูกันครับว่าเขาจะไปกันทางไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายภาพมุมสูงสักหน่อยนะฮะ อย่าลืมนะครับว่า สาม วี เอส สาม เราเปิดให้สมัครแล้วนะครับไปหาเพื่อนหาฝูงมานะครับสามคนครับรถถัง tier แปด สองคันรถถัง tier หนึ่งคันหนึ่งก็ได้นะรถอะไรก็ได้ไม่เกิน tier แปดแล้วก็ tier รวมไม่เกินสิบเจ็ดครับ เล่นกันนะขำๆนะชิงเงินรางวัลอันดับหนึ่งเนี่ย สี่พัน นะอันดับสอง สองพัน อันดับสามอันดับสี่ได้ทีมละ หนึ่งพัน ครับ เหมือนเดิมเลยนะเราแข่งขันมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ ถัดจากนี้จะมีเจ็ด วี เจ็ด ต่อเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นทีละรายการนะฮะ จูดีดูอย่าดูผมซี่กอเลียดิสนีนะได้ได้ได้ดูสตีฟทีโอก็ได้คนนี้น่าจะต่างประเทศนะเขาไม่รู้เรื่องหรอกโดนยิงอยู่ อาร์ เอฟ เค เนี่ยปืนตกเฮ้ย เอฟ เค เป้าเตือนเตือนเตือนอิสเตือนเตือน เอ เอฟ เค ครับ ปืนตกรถนิ่งอย่างนี้ยิงเลยครับ เอ เอฟ เค ครับนะฮะ ต่างประเทศครับโดนไฟไหม้ตายซะเออขอให้มาเล่นไม่ให้มาจอดกันนิ่งๆนะเอาอีกทีอีกที ชื่อยาวๆพิชาราชุคุตาไม่แล้วไม่แล้วจะตายแล้วจะตายแล้วอีกทีนึงอีกทีนึงเร็วเออมาถึงก็ เอ เอฟ เค นะเขาให้มาเล่นที่เดิมเลยที่เดิมเลย เค วี ห้า นั่นแหละจบนะครับเออ เนี่ยเขาให้มาเล่นไม่ได้มา เอ เอฟ เค ครับ นี่เราเถื่อนนะ ดูขออนุญาตกดผิดนะฮะ เอาไปปลดไปปิด Facebook ครับนึง เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมาเป็นไซไอเรื่องรถถังชื่ออะไรนะไออะไรนะพันส่งพันเซลแล้วเดี๋ยวจะไปดู จบยังอ่ะมี แอล ซี ป่ะ อ่า ตรงนี้มี ที สามสี่ขีดสองอยู่หนึ่งคันครับแล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสาม เก้าสิบ อ้อมมาด้านซ้ายและ เอ็ม เอ็ม บี อ้อมมาด้านขวากอร์ดี้ดิสนีย์ไวคิลี่อ้อมมาข้างหน้าครับและตอนนี้นะ เอ็ม เอ็ม บี ไล่มาอยู่ด้านบนแล้วก็ตรงกลางครับมีการปะทะกันอีกเหมือนกันและเพื่อนบอกสัญญาณบอกช่วยด้วยนะครับตรงนี้ตรงกลางครับมีการบวกกันอย่างปะปะแล้วก็ชาลีเจ็ดศูนย์ตายไปแล้วครับนะ โอ้โหโดนยิงไปไม่รู้ว่าใครยิงกันและตรงนี้ด้านล่างมี ที สามสี่แล้วกระโดดลงไปจัดซัดเลยหรือเปล่าครับแล้วก็ไอ้อะเนี่ยเข็นรถถังลงมาแล้วก็เจอแล้วครับเบอร์เซอร์คีระเขาเป็นฉายาจอมตุ๋ยอยู่แล้วครับอย่าหันตูดมาครับเบอร์เซอร์คีระเบอร์เซอร์คีระจะเอาอย่างไรแล้วนี่ครับบอกแล้วว่าอย่าหันตูดให้เบอร์เซอร์คีระครับเขาไปเป็นอาเบะสองนะคนนี้นะอาเบะเมืองไทยครับ นี่ฮะอันตรายจริงคนนี้นะโอ้โหแล้วรถถังเยอรมันปืนมันยาวครับ เออจมน้ำแล้วพี่จมน้ำพี่ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวจะตายเอานะแล้วก็เกือบตายไปนะครับสำหรับอากามากุครับโดนซ้ายโดนขวาทีครับแล้วก็ด้านหน้ามีเจมยังสู้ได้อยู่ครับยังสู้กับเจมเจมลูกแม็กนะห้าสิบหนึ่งร้อยแล้วโดนหลังโดนยิงมาโอ้โหตอนนี้ลุมสามสี่หนึ่งแล้วก็ตายไปครับนะฮะ โอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้วนะฮะ ตอนนี้ทีมสีเขียวครับลำบากแล้วครับทีมสีแดงได้เปรียบนะ อืม เอส ยู หนึ่งสองสองสี่ครับเก็บไปอีกสองตัวครับดูที่ผมนะฮะ จะให้ดูที่ผมเหรออ่าดูดูดูกันนาเก้อยู่ไหนไม่รู้ โอ้แล้วก็ตายไปแล้วเอิร์ธพุดดิ้งครับโดนอ้อมมาด้านหลังครับโนเนมครับ โนเนมฮะ นะฮะ นี่ครับ ก็ยังไม่น่าเกลียดนะฮะยังประมาณอ่าหกต่อแปดครับหกต่อเจ็ดคันเดียวเอง สู้ได้สู้ได้เออ อ้อมไปอ้อมไปอ้อมไป แล้วก็มีการแคมป์แคปฐานกันเกิดขึ้นแล้วครับแต้มขึ้นมาแล้วครับ แล้วรีบกลับไปกันฐานแล้วนะฮะโอ้โหนะกลับมากันฐานไปทีมสีแดงทีมสีเขียวแคปแล้วครับแล้วทีมสีแดงกำลังอ้อมมาอีกหนึ่งคันนะ ตรงนี้ใครเนี่ยอาโยโยรุอิครับแล้วเจอแล้วครับโนเนมเจมคานาวาแบมแบมครับแพนด้าครับแพนด้าไวรัสกองคุงฮะหนึ่งสองสามสี่คันครับโอ้เจอสี่อย่างนี้ก็ไม่สู้แล้วครับ ถอยก่อนนะแล้วเพื่อนอยู่ด้านหลังตามมาครับ เอ็ม เอ็ม บี บี ทีมสีแดงกลับมากันแล้วครับแล้วทีมเขียวดักสไนอยู่ครับศพแรกโผล่มาแล้วครับโนเนมแรกก็เป็นคนหนึ่งทีครับฮีโร่โดนยิงด้านหน้าไปแล้วโนเนมเอาข้างสู้ฮะแล้วเนี่ยครับ เอส ยู หนึ่งสองสองสี่สี่ครับหันหน้าสู้อย่างนี้จะดีเหรอไทเกอร์เอาไทเกอร์ยิงได้ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อฮะ น่าจะเป็นเพื่อนนะครับตอนนี้ทีมสีเขียวเหลือแค่สี่คันเท่านั้นครับทีมสีแดงยังเหลืออยู่ตั้งหกคันครับหกสี่ยี่สิบสี่เท่าอายุผมเลยนะฮะ เออ <coughs> แล้วเนี่ยครับแคปฐานนะ เอาแล้วโดนยิง reset ไปแล้วครับ แล้วก็ตายครับตอนนี้เหลือสามคันครับมีอาร์ตี้หนึ่งคันครับมี heavy tank หนึ่งครับแล้วก็มี medium tank หนึ่งฮะ ทีมอ่ะเอ็มเอ็มบอกที่หนึ่งไม่ไหว ฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สอง คงเป็นตัวสำรองตลอดไป ที่หนึ่งให้เขา เขาเป็นคนดีใช่ไหม ไม่เข้าใจ ทำไมมันลืมไม่ลง นะฮะใช่เปล่าวะ เรามีเชื้อแปดครึ่งทีมนะฮะ ไม่แปลกนะครับ สู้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 ซาซาปาทังก้าปาทังกี้สู้สู้ซี่ซี่ปาตี้ปาปีก้าสู้สู้ซาซาปาทังก้าปาทังกี้ครับนะฮะดูแล้วท่านเล่นกันนะสู้ๆครับเหลือสามต่อห้าดูเวลาเวลาเวลาหมดเสมอนะจ๊ะเออเวลาสมดเสมอนะครับเสมอก็เท่ากับแพ้คู่ครับนะ ก็ตามนั้นฮะ อย่างที่บอกครับ สวัสดีคุณมาลุดด้วยครับนะฟิเลนเซ่ฟิเลนเซ่รอเรือครับนะฟิเรนเซ่ครับนะพีเลนเซ่นะตรงๆเลยครับ คุณมาลุสครับ โมเดลไทเกอร์สองแพงมากนะครับถ้าเยอะจะเอาไปซ่อมเอาเสมอเวลาหนึ่งนาทีครับดูแล้วว่าโอ้ย เหลือสองคันครับอาจจะเสมอก็ได้เสมอแพ้คู่นะมาราสโอเคครับมาลาสนะมาลาสมาลาสช็อตนะครับ เพื่อไม่เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบครับเราจะไม่ส่อง อาร์ตี้เนี่ย เพราะอาร์ตี้ไม่ใช่นะ อมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ที่ไหนไปนู่นไปนี่อ่าเจอกันวันไหนครับครั้งหน้าวันพรุ่งนี้วันพุธครับพรุ่งนี้จ้ะบวร วันพุธพฤหัสไม่มีมีทีวันศุกร์ครับพรุ่งนี้นะฮะ เจ็ดเจ็ดอา week หน้าครับเอ้ย week ท้ายท้ายเดือนน่ะท้ายเดือนนะเจ็ดเจ็ดนะคุณมาแล้ว โอ้แล้วก็มาแล้วครับตอนนี้สองต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่งไอแอมสเต็ปวิ่งหนีแล้วหนีไปลูกสิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสองเหลือคันเดียวแล้วผมไม่ส่องด้วยเออนะฮะไม่ส่องด้วยไม่รู้อยู่ไหนหาเอาเองครับเอานะฮะหกห้าสี่สามสองหนึ่งอยู่ตรงนี้ฮ่าฮ่าฮ่าเสมอครับแพ้คู่ไปคนละสี่คะแนนนะครับ นะฮะ